ดวงตำราจีนตามปีนักษัตริย์ ประจำเดือน 8 ปีฉลู ตรงกับวันที่ 7 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 คนเกิดปีมะเส็ง เข้าสู่เดือนนี้ ถนนชีวิตของเจ้าชะตาปีมะเส็งได้ก้าวพ้นพลังร้าย ผ่านพบดาวมงคล เปล่งประกายฉายส่อง ส่งผลให้พื้นดวงชะตาราบรื่นสดใส เป็นเวลาของโอกาสดีและความราบรื่นที่จะมาเยือนคุณ การงานและธุรกิจการค้าจะพบการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น สิ่งที่คุณควรทำในช่วงนี้คือเดินหน้าขยายผลในสิ่งที่ยังค้าง เตรียมปัจจัยสำหรับการลงทุนตามเป้าหมาย นอกจากนี้คุณควรเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้คนรอบข้าง เพื่อรวบรวมข้อมูลไว้ให้เป็นประโยชน์ต่อตนเอง และขยันทำงานอย่างต่อเนื่อง จึงจะได้พบการเลื่อนขั้น เลื่อนระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง การเงินเดือนนี้เป็นเกณฑ์ปานกลาง แม้คุณยังมีรายรับไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่อาจพบเงินทุนไหลออกไม่น้อยจากเหตุแทรกแซง ซึ่งควรระงับกิจกรรมเลี้ยงดูปูเสือ รวมถึงงดการเลี้ยงรับรองต่างๆ จะช่วยปรับให้รายรับสมดุลกับรายจ่าย ไม่ก่อให้เกิดการขาดสภาพคล่อง ด้านการงานรวมถึงธุรกิจการค้ายังเป็นทิศทางความก้าวหน้า ดังนั้นคุณควรขยันเร่งสร้างสรรค์ผลงาน ทำยอดขายให้ถึงเป้า รวมถึงเร่งผลักดันโครงงาน โครงการต่างๆ เพราะนับเป็นเวลาดีที่ปัจจัยต่างๆเอื้ออำนวย นอกจากนี้ควรผูกไมตรี สร้างสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง หรือผู้ที่ต้องติดต่อ รวมถึงบรรดาลูกค้า เพื่อกระชับความสัมพันธ์ ร่วมกลุ่มไว้ ช่วยเหลือพึ่งพากันและกันในยามฉุกเฉิน ดวงครอบครัว พบพลังมงคลมาเยือน อาจจะมีงานมงคลเกิดขึ้นภายในบ้าน หรือมีฤกษ์ย้ายเข้าบ้าน หรือเคหสถานใหม่ ดวงความรักเป็นเวลาทำคะแนน สามารถหาซื้อของถูกใจไปฝากคู่ครองคนรัก เพื่อสร้างความประทับใจ แต่ด้านสุขภาพ ระวังประสบภัยเลือดตกยางออกจากเหตุที่คาดไม่ถึง ระวังโรคติดเชื้อ โรคภูมิแพ้อากาศ ส่วนการเริ่มงานใหม่ การเข้าหุ้น และการลงทุนต่างๆ ยังต้องคิดให้ดีก่อนตัดสินใจลงเงิน เพราะอาจพบการสูญเสียมากกว่าได้กำไร ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีมะเส็งกันนะคะ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่ 3 วันที่ 7 วันที่ 11 วันที่ 15 วันที่ 19 วันที่ 23 และวันที่ 27 กันยายน วันถูกโฉลกได้แก่ วันที่ 10 และวันที่ 22 กันยายน วันชงหรือวันปะทะได้แก่ วันที่ 1 วันที่ 13 และวันที่ 25 กันยายน วันให้ร้ายได้แก่ วันที่ 4 วันที่ 16 และวันที่ 28 กันยายน การทำนายสำหรับเดือนนี้ก็จบลงแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆ จะสามารถนำคำทำนายประยุกต์ใช้กับชีวิตได้อย่างเป็นประโยชน์สูงสุด หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดคำทำนายในเดือนถัดไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งในช่อง Wow Story ไว้นะคะ และทางช่องก็มีคลิปใหม่ๆ ที่นำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมทุกวันค่ะ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ